โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไปน้ำตกไหนดี
น้ำตกที่มีน้ำตก
ทุกคืน คิดถึง เธออยู่
น้ำตกนี้แล้วกัน
เพื่อนหนูมาร้องเพลง น้ำตกไหนคะ
ได้ได้
น้ำตกเอาน้ำตกนะ
เคยมาเปล่า เคยมาเปล่า
เคยมาค่ะ
น้ำตกมันเล็กอ่ะ
ไม่เล็กค่ะ
แต่มันก็คือน้ำตก
ทำไมน้ำถึงตกคะ
น้ำปวดท้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าน้ำมันไม่เรียนหนังสืออะไรตด พี่มาเล่นน้ำแล้ว พี่เขียวว่ายน้ำไปตรงนั้นแล้ว ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
มันดำน้
พี่เขียวว่ายน้ำสิ เดี๋ยวนี่ดงอ่ะ นี่ดง โอ้หนูจะจมอ้อ ไป ว้า
ำคือ
เนี่ย เราแอบในนี้ก็ไม่มีใครเห็นแล้ว
ไม่มีใครเห็นเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นอยู่ในนี้ทั้งวันเลยไหม
ฮะ ได้เหรอคะ ได้เหรอคะ
ได้สิ แต่มันแคบนะ
ถ้าอยู่กับพี่อยู่ได้หมด อยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่กับพี่ก็พอ
พี่ก็เหมือนกันครับ อันนี้หนูงอมมาแล้วเปล่า
อืม
งอมอะไรหรือเปล่าครับ
งอมอะไรคะ ไม่ได้งอม
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ หายเหนื่อยแล้วมาเจอพี่ ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ
น่ารักอีกแล้วนะ
น่ารักกับพี่ไงคะ
ไม่ใช่พี่เผลอแล้วไปนะน่ารักใส่คนอื่นนะ
ฮะ ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี หนูก็ทำตัวปกติค่ะ ทำตัวปกติหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะน่ารักไหม น่ารักไหมคะ
น่ารักครับ ที่เป็นหนูอ่ะ
เอาเพลงให้ฟัง แต่หนูเปิดเพลงให้ฟังนะ
อันนี้หนูเคยมาแล้วเหรอ
หนูเคยมาแล้ว
แล้วเคยเข้ามาในนี้กับใครไหม
ไม่
กับเพื่อนอะ
กับเพื่อนเพื่อนหลายคนเลยค่ะ
หนูถ่ายรูปกัน
ตรงนี้อะนะ
หนูเป็นตากล้องนะใช่
มันสวยเหรอคะพี่เสียว
มันไม่สวยหรอกแต่แค่เก็บไว้
พี่อยู่ข้างหลังหนู งั้นเดี๋ยวหนูถ่ายฝั่งหนึ่งฮะทำท่าดีๆ
แป๊บนึงนะพี่หาท่าก่อน
คนดูขอเพลงหน่อยดีไม่หาเพลงไม่ได้เลยนะ เราจะเอาเพลงอะไรดี
ได้ยัง นี่ท่าอะไร ถ้าได้แล้วบอกหนูนะ เดี๋ยวหนูหาเพลงเลย
โอเค ท่านี้ได้ไหม
ไหนคะ ได้ เท่านี้ดิ ที่เราทานดีดี
คนดูหนูเคยเปิดเพลงนี้ปะ เพลง เข้ากันดี หนูเคยเปิดไหม เข้ากันดี เคยส่งให้ป่ะไม่เคยใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
หนูลงทวิตเลยเหรอ เอ๊ะ หนูลงทวิตได้เหรอครับ
หนู
ให้หนูลงเหรอ
ลงทวิตได้เหรอครับ
แต่เพื่อนหนูโกรธอยู่นะ
ต่อเล่นครับ
น่ารักไหม
น่ารักครับ
พี่เคยฟังเพลงนี้ไหม
มัน เพลงไหนครับ
เมื่อกี้พี่จะพูดอะไร
มันมี มันมีน้ำตกอื่นไหม
มี
มีอีกเหรอตรงไหนครับ
มีเยอะเลยค่ะหนูเคยอุ้มเหมอ
จริงเหรอครับ
ตรงนี้อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ พี่เสียมาถ่ายตรงนี้ก่อนถ่ายรูปตรงนี้ค่ะพี่อยู่ข้างหลังหนู อยู่ข้างหลัง แต่หนูจะถ่าย นะคะ มา
มันเขี้ยว ต้องแอคท่าไหม
ต้องแอค เร็วๆแอคเลย
Bluetooth disconnected.
นี่ ภาพที่เดวถ่ายสวยเหรอคะ
สวยครับที่พี่ยืนอยู่อะ
ที่พี่ยืนเหรอ
เฮ้ยอันนี้ก็เท่นะ ตอนที่หนูซูมเข้ามา
โอ้ย นี่ไงน้ำปด เนี่ย มีตั้ง3 ชั้น
น้ำตกสามชั้น เล่นเล่นอีเทอร์ยักษ์นะหนู
อันต้องไปไหมคะไปเลยไหมคะมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวรอมันโหลดเอ้ยมันในนี่เสร็จก่อนนะครับ
ถ่าย
นี่หนูนี่หนูยืนเลยได้แล้ว
ไม่เอาหนูถ่ายให้พี่
หนูดูหนูดูกล้องพี่
โอเค สวยอ่ะ
เสร็จแล้ว
ไหนดูสิ พี่ อยู่หลังหนูนะหนูเซลฟี่ พี่โพสท่าแล้ว พี่เสียวคะ อาเวีย หันมาทางนี้นิดนึงค่ะเบี่ยงอีกฝั่งนึง ไม่ใช่ฝั่งนึง ไม่ใช่ฝั่งนึง ใช่ ค่ะ ไม่มันมองไม่เห็นออกไปอีก ออกไปทางซ้ายพี่อ่ะ ใช่ ออกไปเหยียบ ไม่ใช่ไปเหยียบ ไม่ใช่ อ้าวไม่ใช่เมื่อกี้ ค่ะแบบนี้มาหันมาอีกนิดนึง
นี่เหรอ
อีกนิดนึง อีกนิดนึง ใช่อันนี้อ้าวขยับอีก ไม่ใช่
หนู พี่จะสิงเข้าไปในหนูแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวหนูถ่ายเองพี่อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวหนูถ่ายใหม่ พี่อยู่ตรงนั้นห้ามเปลี่ยนโอเค อย่างนี้เลยค่ะ
โอเค
ที่หนูต้องการ
อันนี้เหรอ
ใช่ <laughs> น่ารักจังเลย
หนูขึ้นรถแล้ว